วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องใหญ่นะครับ ก่อนหน้านี้มีการเตือนในพื้นที่ของชายฝั่งทะเลทางภาคใต้เนี่ยให้ระมัดระวังแมงกะพรุนไฟนะครับ ส่วนภาคตะวันออกจันทบุรีระยองอย่างเนี้ยเราพบแมงกะพรุนไฟบ้างหรือเปล่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าค่อนข้างอันตราย แล้วถ้าเวลาไปเจอหรือว่าถูกพิษเข้าเนี่ยจะมีวิธีในการปฐมพยาบาลในการดูแลอย่างไรน่าสนใจมากเดี๋ยวคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณสิรินทิพย์ทัพมงคลสุวรรณทัพมงคลทรัพย์นะครับนายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดจังหวัดระยองครับสวัสดีครับคุณสิรินทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ดำเนินรายการแล้วก็ท่านผู้ฟังผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ
ครับขออนุญาตสอบถามบรรยากาศการท่องเที่ยวตอนนี้ก่อนที่จังหวัดระยองเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้กำลังคึกคักดีนะคะเพราะว่า
อ๋อ
กลุ่มสแกนนะคะก็ได้มาเยอะมากขึ้นนะคะ
ครับ
จากที่เมื่อปีที่แล้วก็ซบเซาตอนนี้การท่องเที่ยวระยองเริ่มดีขึ้นแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะทำให้นักท่องเที่ยวอยากที่จะมาเที่ยวในจังหวัดระยองและก็เกาะเสม็ดเรา
อืม
มากขึ้น
ครับตอนนี้ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยประเทศไหนเยอะสุดฮะ
ตอนนี้ก็จะเป็นกลุ่มสแกนนะคะก็จะเป็นกลุ่ม
อ๋อ
สวิตเซอร์แลนด์เยอรมันสวีเดนอะไรประมาณนี้ที่เขาหนีหนาวนะคะ
อา หนีหนาวหนีหนาวอ๋อจังหวัดระยองนะทีนี้ถามถึงเรื่องแมงกะพรุนเลยจากทางภาคใต้ตอนนี้มีการเตือนกันว่าต้องระมัดระวังระยองมีบ้างไหมครับแมงกะพรุนไฟเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้นะคะยังไม่เข้านะคะคือจากทางที่ทางใต้ใช่ไหมคะที่เขาเข้า
ครับ อืมใช่
ก็คือจากของระยองในส่วนใหญ่ที่จะเข้าก็คือจะเป็นช่วงหนาวหรือฝนตก
อ๋อ
นะคะแล้วก็เราก็จะมีการเตือนภัยอยู่แล้วก็มีการ ขั้นตอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับนักท่องเที่ยวเพราะว่าถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวได้ประสบเจอนะคะแมงกะพรุนไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็แล้วแต่
เออ ครับ อืม
ก็ให้หลบอย่าไปเล่นเพราะว่าบางทีเราเห็นเป็นสายๆใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็จะพยายามบอกว่าถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเจอเราก็จะแนะนำและขั้นตอนถ้าเกิดเจอเนี่ยก็ในครัวเรือนบ้านเราก็มีทุกบ้านนะคะน้ำส้มสายชูก็ให้
อื
ราดลงไปก่อน
ม
นะคะแล้วก็
ครับ
อย่างว่าแหละเกลือก็ต้องจิ้มด้วยเกลือก็คือห้ามใช้น้ำเด็ดขาดนะคะก็ต้องใช้น้ำทะเลนั่นแหละค่ะล้างออกก่อน
อืม ครับ อ
อืย่าไปถูหรืออย่าไปถูไถเพราะว่าถ้าเกิดว่าเม็ดพิษเขาจะมีเขาเรียกอะไรคะต่อมพิษนะคะ
ม เออ
มันก็จะกระจายมันก็จะทำให้เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงแต่ว่าด้วยวิธีการแล้วเนี่ยอาสาสมัครที่เป็นดูแลทางด้านจิตอาสาบนเกาะเสม็ดอะค่ะก็ได้รับการฝึกอบรมนะคะจากทางหน่วยงานก็คือจากองค์การบริหารส่วนตำบลเพเองก็ดีจากอุทยานเองก็ดีนะคะแล้วก็จากผู้ประกอบการแล้วก็จิตอาสาก็ได้มีการอบรมไว้เบื้องต้นแล้วค่ะการดูแลนักท่องเที่ยวช่วงที่ถ้าประสบกับ
กระจาย ครับ ครับ
แมงกะพรุนนะคะหรือว่าสัตว์ชนิดอื่นๆที่เป็นอันตรายอะค่ะ
อืม อืมโอ้โฮแปลว่าตอนนี้โอเคอุ่นใจแล้วทุกวันนี้ไม่มีไม่ใช่ช่วงที่เขาเข้ามาจะเข้ามาช่วงที่หนาวช่วงที่ฝนตกซึ่งเราก็จะมีการเตือนภัยอืม
ไม่มีค่ะ ใช่ ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะก็
อืม ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเราจะ แมงกะพรุนแถวเกาะเสม็ดเนี่ยก็จะไปทำเป็นอาหารกันซะมากกว่า
อ้าวเหรอครับ
แต่ว่าถ้าไม่ชำนาญอย่าไปยุ่งเขาเด็ดขาดนะคะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ก็มีพิษ
อืม ครับ
อาจจะไม่มีพิษเหมือนแมงกะพรุนไฟโดยทั่วไปก็จะเป็น
อืม
อาการคันซะส่วนใหญ่ค่ะ
อา อ๋อถ้าจะเอาไปทำอาหารเนี่ยส่วนใหญ่ต้องทำเป็นน่ะต้องดูเป็นทำเป็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมๆแล้วผู้ประกอบการจะบอกแทบทั้งหมดเลยใช่ไหมครับที่เขามีองค์ความรู้เรื่องนี้ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเขาเกิดไปเล่นน้ำแล้วโดนพิษแมงกะพรุนขึ้นมาเนี่ยเขาพอจะดูแลเบื้องต้นได้พอปฐมพยาบาลได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะเพราะว่าเราได้มีการอบรมแล้วก็แต่ละจุดแต่ละหาดนะคะ
อืม ครับ
แต่ละหาดเนี่ยเราก็จะมีการตั้ง น้ำส้มสายชูไว้นะคะว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ที่
ครับ อ๋อ
โดนแมงกะพรุนณเวลานั้นก็สามารถเดินขึ้นมาได้ก็จะมีอยู่ตามที่หน่วยอุทยานนะคะที่เขาจะอยู่ตามหาดทรายแก้วก็มีที่หาดวงเดือนก็มีค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยแล้วก็ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานขับเรือหรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามชายหาดหรือร้านทุกร้านที่อยู่บริเวณชายหาดสามารถให้คำแนะนำและก็ดูแลนักท่องเที่ยวเมื่อยามประสบถ้าเกิดว่าเกิดเจอเหตุการณ์ที่
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ อืม
แมงกะพรุนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ดูแลได้ไม่ต้องกังวลนะคะ
ครับๆครับ อืมๆส่วนความมั่นใจด้านอื่นๆล่ะครับที่เกาะเสม็ดที่จังหวัดระยองเองก็มีให้กับนักท่องเที่ยวแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องการนั่งเรือนะคะนั่งเรือทุกลำเนี่ยก็จะมีการสวมชูชีพนะคะ
ครับ
ฝนตกคลื่นใหญ่ลมจัด
อืม
บ้านเราจะเรียกคลื่นใหญ่ลมจัดนะคะลมโตอะไรประมาณนี้ก็คือเรือก็จะไม่ออกวิ่งแล้วอย่างความปลอดภัยทางด้านการสวมเสื้อชูชีพเนี่ยมันก็เป็นความจำเป็น
ครับ ครับ ครับ
นะคะให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนก็ให้พึงทำตามกฎระเบียบแล้วก็เวลาที่คลื่นใหญ่ ตามหน้าชายหาดเราก็จะมีการสัญญาณเตือนภัยนะคะว่าตอนนี้ไม่ให้เล่นแล้วก็จะมีปักธงสีแดงนะคะคือไม่ว่าจะมีการประสบเหตุประสบภัยโดยเป็นเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ตามก็จะมีหน่วยงานกู้ภัยอะค่ะของอาสาอยู่บนเกาะเสม็ดเนี่ยถึงทันควันเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบรักษาความปลอดภัยของเราเนี่ยก็รับรองได้เลยค่ะว่าท่านท่องเที่ยวได้อย่างมั่นใจปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับในปีนี้มีหมุดหมายสำคัญในการท่องเที่ยวช่วงไหนบ้างครับถ้านักท่องเที่ยวอยากจะไปเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
ตอนนี้นะคะก็ช่วงวันหยุด24 24 25ที่จะเป็นวันหยุดยาวเนี่ยก
ครับ
็ บ้านพักก็น่าจะเต็มเกือบหมดแล้วอ๋อแล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะว่า
อ๋อ ฮะ
เกาะเสม็ดนะคะก็มีการอาบน้ำจันเพ็ญเหมือนกันนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้อำนวยการททท.สำนักงานระยองนะคะท่านวัชรพลสารสอนนะคะก็ได้มีการที่ก็อันนี้ก็จะเป็นทางสายมูนะคะ
อืม ครับ อืมๆใช่
ก็อาบน้ำจันเพ็ญซึ่งเราได้ทำไปครั้งแรกก็คือ
ครับ
เมื่อ ลอยกระทงพฤศจิกายนปี 2566นะคะแต่ตอนนี้เราก็จะทำให้ทุกๆ3เดือนนะคะก็จะมีการอาบน้ำจันเพ็ญนะคะก็สายมูก็ต้องมานะคะก็ทีนี้ก็
ครับ
จะเป็นวันที่ 24 ค่ะ ที่หาดมุมเดือน
อืมครับ
อันนี้ก็นักท่องเที่ยวขอประชาสัมพันธ์นะคะว่าที่ถ้ามาแล้วนะคะอยู่พักตรงไหนก็แล้วแต่ถ้ามาที่หาดมุมเดือนตอนประมาณ3 ทุ่มในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะก็สามารถที่จะเข้าร่วมพิธีได้ทุกคนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
อืมครับครับแต่ยังไงก็แนะนำถ้าสะดวกถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้จองที่พักโรงแรมไว้ก่อนดีไหมครับจะแบบชัวร์ๆครับ
ใช่ค่ะต้องจองที่พักก่อนนะคะล่วงหน้าเพราะว่าตอนนี้ทราบว่าน่าจะเกือบเต็มแล้วอะค่ะ
ครับ ครับครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณสรินทิพย์ทัพมงคลทรัพย์ครับนายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดจังหวัดระยองครับ
ค่ะ